มึงนี่พอๆกับหมอบุญเลยนะมึง มึงบอกว่าซื้อถูกเกินไปครับประชดด้วยนะผมซื้อถูกเกินไป230 บาทองค์กรเภสัชซื้อ70 บาทห่างกันกี่บาท องค์กรเภสัชประกาศผู้ชนะประมูลงานจัดหาชุดตรวจโควิดหรือ ATK เนี่ยนะครับ 8.5 ล้านชุดเผยได้บริษัท ออสแลนด์แคปิตอลเสนอราคาต่ำสุดคือชุดละ70 บาทโดยนำเข้าจากบริษัทปักกิ่งเลอปูเมดิคอลเทคโนโลยีจากสหรัฐจากสาธารณรัฐประชาชนจีน แล้วก็ผ่านการตรวจอย.ต่างๆเรียบร้อย มึงพูดไม่ครบไง หมอมึงพูดไม่ครบไง มึงไปยกกรมควบคุมโรคอะไรต่างๆนู่นนั่นต่างๆไม่ได้ นะครับมึงทำหน้าที่โดยพลการ นะฮะแล้วมึงไม่ต้องมาบอกว่าหา ATK อย่างยากลำบาก เขากำลังจัดหาในสิ่งที่ประชาชนจะเข้าถึงง่ายๆ ในราคาที่มันไม่แพง เสือกรู้มาก แล้วตอนที่โควิดระบาดเนี่ยนะครับ ไอ้พรรคส้มเองก็เป็นตัวต้นตอที่ทำให้อเมริกาสร้างกำไรมากมายจากโควิดเพราะมึงไปช่วยโฆษณาวัคซีนไฟเซอร์ที่ทำให้คนไทยแม่งมีปัญหาเรื่องพันธุกรรม เรื่องภูมิแพ้ เรื่องอาการต่างๆที่ไม่เคยเป็น แต่กลับกลายต้องมาเป็นวัคซีนเทพของมึงมึงลืมแล้วเหรอครับ นะมึงลืมแล้วเหรอครับ มึงนำพาความชิบหายมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วกูถึงบอกว่าถ้ามึงได้เป็นรัฐบาลน่ะชิบหายแน่นอน ชิบหายแน่นอนเพราะมึงทำงานกันไม่เป็น พูดสวยหรูใครๆก็พูดได้กูก็พูดได้ไลฟ์โค้ชก็พูดได้ไลฟ์โค้ชแต่ละคนที่ออกมาไลฟ์โค้ชเนี่ยเคยทำธุรกิจสำเร็จไหมไม่เคย ไอคนที่เขียนหนังสือเยอะๆออกขายเยอะทำธุรกิจสำเร็จไหม มึงออกเขียนหนังสือมาพิธาเขียนหนังสือมามึงเคยบริหารธุรกิจอะไรสำเร็จไหม ในชีวิตมึงเนี่ยที่มึงเขียนหนังสือตกลงมึงจะเรียนรู้จากคนสำเร็จจริงๆหรือมึงจะเรียนรู้จากคนที่ แต่งนิยายขึ้นมา ก็ไปเลือกเอา นะครับ มีหน้ามาประกาศนะครับคุณธงเทงบอกว่าผมขอให้คำมั่นสัญญา ว่านายกคนนี้สสพรรคนี้จะทำเพื่อประโยชน์ประชาชนไม่เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง นะฮะขอบคุณพี่พลอยมากๆครับผม ขอบคุณปลาวาฬมากๆนะครับวันนี้ได้กินปลาวาฬปิ้งแล้วนะ คุณเท้งบอกว่าถ้าเจอใครที่โกงกินทุจริต นายกขอบคุณมากๆครับขอบคุณตึก ทำเนียบรัฐบาลมากๆ ถ้าเจอใครที่โกงกินทุจริตนายกคนนี้จะเข้าไปจัดการ มึงเคยเจอใครไหมมึงเคยเจอคนในพรรคมึงที่ทุจริตเองไหมมึงเคยเจอเองไหม มึงไม่เคยเจออะไรเลยแล้วมึงก็ไม่เคย จับใครได้เลย นะครับที่มึงบอกว่าจะไปตรวจสอบคนโกงทุจริตเนี่ยมึงไม่เคยเจอใครเลยเพราะว่ามึงบอกว่าพรรคมึงดีทุกคนจนกระทั่งตำรวจเนี่ยไปเจอแล้วจับออกมา เพราะถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยแล้วตำรวจยังไม่จับออกมามึงก็ตรวจสอบกันเองครับ นะมึงไม่เคยจัดการอะไรได้เลยเป็นตำรวจที่ลากตัวออกจากพรรคส่วนด้อมโง่ๆก็ได้แต่สวดตามๆกันท่องตามๆกัน แล้วถ้าเป็นอย่างนี้เกิดอะไรขึ้น ถ้ามึงเป็นรัฐบาลจะน่ากลัวมากเพราะทุนเทาจะยิ่งไม่เจอมากขึ้น เพราะอะไรเพราะมึงเอื้อให้ทุนเทาทั้งหมดแล้วมึงก็บอกว่าทุนเทาไม่มีแล้วจับไม่ได้เพราะว่าเราเป็นรัฐบาล มึงพอๆกับไอ้ศิลเลย ไอ้ศิลเพื่อนข้างบ้านผมนิสัยมันแย่มาก มันผลิตยาอยู่หลังหมู่บ้าน แล้วมันก็เป็นคนที่กระจายยาไปทั่วหมู่บ้านแล้วพอมันจะลงสมัครผู้ใหญ่บ้านมันรู้หมดเลยว่าใครขายยาบ้างมันก็ไปจับ เสร็จปุ๊บแล้วมันก็ค่อยปล่อยตัวแล้วมันก็บอกว่านี่ไงผลงานการจับยาของผมเยอะไหม ผมเก่งเรื่องการจับยาการปราบยาเสพติดเห็นไหมเห็นหรือยัง คุ้นไหมกับเหมือนกับพรรคหนึ่งที่สมัยก่อนน่ะที่อะไรอ่ะรักไทยรักไทยสักอย่าง นะครับ ทำเองจับเองรับผลงานเองนะครับพอเรื่องลืมก็แอบไปปล่อยตัวนะครับของกลางก็ไปขายใหม่ นะฮะเผาอะไรก็เผาไม่รู้ น่าสงสาร นะครับด้อมส้มอย่างหนึ่ง6 ปีแล้ว ที่สมสร้างความฝัน ไม่ใช่ที่สมสร้าง6 ปีแล้วที่ส้ม สร้างความฝัน แล้วไปไม่ถึง6 ปีแล้วนะครับ จะให้กูรอมึงอีกนานเท่าไหร่ครับ สาวกก็อายุเพิ่มขึ้นโตขึ้นไม่ใช่เด็กกันแล้ว พอสาวกอายุเพิ่มขึ้นโตขึ้นไม่ใช่เด็กกันแล้วก็เห็นส้มมากขึ้น เห็นสันดานมากขึ้น ถ้า10 ถึง 14 ปียังเป็นรัฐบาลไม่ได้ แรงกดดันส้มก็จะมากขึ้นไอ้ทิมก็แก่ขึ้นไอ้เท้งก็แก่ขึ้นไอ้ทอนก็แก่ขึ้น นะฮะ แรงกดดันมึงก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วมึงก็จะพังไปเอง สาวกก็จะเริ่มเบื่อ นะฮะ ไม่เป็นไรครับระบบถนัดสงครามจิตวิทยาอย่างนี้อยู่แล้ว ส้มมีคดียุบพรรคที่มีหลักฐานอย่างน้อย3คดีจะผิดหรือไม่ไม่สำคัญเพราะศัตรูต้องการแค่3รับคำร้องแล้วสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ เมื่อสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็จะทำให้เกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อยล้มทันทีแค่ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ หลักฐานในคดียุบพรรคก็คืออะไรมึงเอาเงินเดือนผู้ช่วยสสไปใช้แบบไม่ถูกต้องใช่หรือไม่ รับเงินบริจาคจากส้มเทากกต.โยนให้ศาลอยู่แล้ว หลังจากที่มึงชนะเลือกตั้งคดีต่างๆที่เขายังไม่เล่นงานมึงไม่ว่าจะเป็นการรับเงินเทารับเงินสแกมเมอร์รับเงินคนฟอกเงินรับเงินค้ายา มันก็จะตามมาเพราะอะไรเพราะเขารอให้มึงเลือกตั้งก่อน กกต.ไม่ทำอะไรอยู่แล้วกกต.บอกว่าโยนให้ศาลเพราะไม่รับมีดแน่นอน และศาลก็ต้องสั่งหยุดปฏิบัติงาน 1-3 เดือนไม่ว่าจะผิดหรือไม่ก็ตามไม่มีใครสนใจ นะครับสามารถเชือดส้มได้ก่อนศาลพิพากษาได้แล้วด้วยการเปิดอภิปรายแล้วก็โหวตไม่ไว้วางใจว่ามึงเนี่ยรับเงินจริงหรือเปล่า ดังนั้นก็คืออะไรครับ น้ำเงินแดง แล้วก็จุดๆๆที่ไม่เอาส้ม ทำไมถึงไม่เอาส้มเพราะมี คดียุบพรรคศาลสั่งหยุดทำงานรัฐบาลก็จะล้มทันทีใครจะไปอยากอยู่กับมัน ถ้าพี่รู้อย่างนี้ก็ไม่มีใครเอาส้มมาร่วมรัฐบาลได้หรอกแล้วก็ไม่มีใครไปร่วมรัฐบาลกับมัน เพราะฉะนั้นน้ำเงิน นะฮะ หรือแดงหรือส้มหรือประชาธิปัตย์ถ้าศาลรับคดียุบพรรคส้มถีบมันจะกลายเป็นถีบส้มออกทันที และพร้อมจะจับขั้วใหม่ในรัฐบาลนั้นสรุปแล้วหนูก็อยู่ยาว นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเยอะ ดูให้มันเป็นละครขำๆหนุกๆขอบคุณพี่กุ้ง ลอมดอนปัญจอบอกว่าอย่ากลัวพวกเราเลย อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงที่กำลังมาถึงแต่จงกลัวปัจจุบันที่ไร้อนาคต กูกลัวครับ กูกลัวกลุ่มโจร BRN ที่มันสร้างความสงบสร้างความไม่สงบในชายแดนภาคใต้กูกลัวกลุ่มแบ่งแยกดินแดนจากมึง นะฮะกูกลัวผู้ก่อการร้ายที่มึงเป็นอยู่ที่เป็นอาจจะเป็นหนึ่งในขบวนการหรือเปล่ากูไม่รู้ นะฮะ เพราะมึงใช้แคมเปญบอกว่ากาส้ม2ใบ คืนสันติภาพให้กับชายแดนใต้ กาส้ม2ใบคืนสันติภาพให้กับชายแดนใต้มึงกำลังบอกว่ามึงอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า มึงใช้คำพูดอย่างนี้แสดงว่ามึงอยู่เบื้องหลังของความไม่สงบหรือเปล่าเพราะมึงบอกว่าถ้ากามึง2ใบเนี่ยมึงสามารถคืนสันติภาพให้กับชายแดนใต้ได้แสดงว่ามึงเนี่ย คือตัวการที่อยู่เบื้องหลังหรือเปล่า นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอาชญากรมักทิ้งร่องรอย นะครับ พรรคแบบนี้เหรอ ที่ส้มชอบส้มฟินกัน นะฮะ เพราะนั้นสิ่งที่กูกลัวกูไม่ได้กลัวถ้ามึงเก่งจริงกูไม่ได้กลัวแต่กูกลัวมึง เฮียเกินไปแล้วโง่เกินไปที่จะทำให้ประเทศไทยชิบหายกูกลัวประเทศชาติชิบหายนะครับ แล้วไม่ต้องมาบอกนะครับว่าอย่าเพิ่งรีบตุยก่อนนะสลิมอย่าเพิ่งรีบตุยนะรอพรรคประชาชนประสบความสำเร็จก่อน อ๋อ คนอย่างกูเนี่ยคงอยู่ไม่ได้ถึง1,000 ปีหรอก นะครับแล้วกูก็ไม่อยู่กูไม่รู้จะอยู่ถึง100 ปีหรือเปล่าเพราะนั้นมึงรีบสำเร็จหน่อยได้ไหม ถ้ามึงจะอยู่ไปถึง1,000 ปีแล้วค่อยสำเร็จเนี่ยนะครับมึงก็อยู่ไม่ถึงเหมือนกัน นะฮะ เพราะนั้นก็ฝากพวกมึงเอาไว้คิดพิจารณาด้วย นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆครับ นะฮะ พอดีเนื่องจากเวลาไม่น่าจะทันนะครับมีเรื่องที่จะพูดนะฮะอีก หลายเรื่องพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเรามาต่อกันวันอังคารนะครับขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆขอบคุณพี่โบมากๆนะครับขอบคุณผู้ที่สนับสนุนหลักนะครับพี่พลอยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับประวาน นะฮะพี่